สวัสดีครับวันนี้นะครับกลับมาพบกับ Arter News ข่าวนะครับ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับ ถ้าเกิดเราลองมองนะครับดูนะว่าเออบิ๊กโจ๊กเนี่ยจะได้กลับมาไหมซึ่งในเรื่องของการทำงานเนี่ยบิ๊กโจ๊กเนี่ยทำงานดีมาตลอดนะแต่ว่ามันต้องแยกส่วนกันนะครับว่า โอกาสที่จะได้กลับมาเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะยากนะครับแต่ถามว่ามีโอกาสที่จะได้กลับมาไหมมีนะครับเพราะว่า อ่าอย่างล่าสุดเนี่ย ชั่งทองนะครับเอาพูดเราเราเราใช้ในนามว่าเออช่างทองนะครับ ก็ได้ออกมาเปิดเผยนะครับผ่านทางช่อง YouTube Channel นะครับว่า บิ๊กโจ๊กเนี่ย ทำไม นะครับถึงจะได้กลับมานะ ช่างทองบอกว่าการที่ให้ออกจากราชการไว้ก่อนเนี่ย ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ เนื่องจากนะครับตอนนั้น บิ๊กโจ๊กยังไปอยู่สำนักงานนายกนะครับก็ท่านนายกเศรษฐาทวีสินนะครับแล้วก็ มีการ นะครับภายหลังมีการได้ ให้บิ๊กโจ๊กกลับมาสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็ทางบิ๊กต่ายก็ฟันคำสั่งไปว่าให้บิ๊กโจ๊กอ่ะออกจากราชการไว้ก่อนเพราะว่าจะไม่ได้แล้วเสร็จโดยเร็วนะครับซึ่งตอนนั้น การสอบ อ่าวินัยร้ายแรงหรืออะไรต่างๆเนี่ยยังไม่มีเลยนะ นะครับ แต่เป็นคำกล่าวอ้างว่าเออ ถ้าสอบวินัยร้ายแรงเดี๋ยวจะไม่แล้วเสร็จโดยเร็วนะครับ ตอนนั้นก็เลยบิ๊กโจ๊กก็เลยต้องอ่า ออกจากราชการไว้ก่อนนะครับ นะครับแต่ว่า สิทธิ์สิทธิ์ต่างๆก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะแต่แค่ว่าออกจากราชการไว้ก่อนเพราะว่าเขายังไม่ได้มีการสอบว่า ผิดวินัยร้ายแรงไหมอะไรไหมนะครับซึ่งทางช่างทองก็บอกว่าการที่จะให้ออกจากราชการได้เนี่ยหรือจะให้ออกจากราชการไว้ก่อนเนี่ย อ่าต้องผ่านจากคณะกรรมการหรือว่าอ่าทางพนักงานสอบสวนนะครับ นะครับพนักงานสอบสวนอ่า ร้องขึ้นมาว่าเออผิดจริงอะไรจริงนะครับได้มีการผ่านการตรวจสอบนะครับจากพนักงานสอบสวนแล้วถึงจะให้ออกจากราชการไว้ก่อนได้หรือจะให้ออกจากราชการนะครับ มีความเห็นนะครับซึ่ง แต่ในกรณีของบิ๊กโจ๊กเนี่ย มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นไง นะครับทุกคนก็คงจะทราบกันดีนะครับว่า บิ๊กโจ๊กเนี่ย พูดง่ายๆว่ามีการไปบุกค้นบ้านนะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็เคยได้มีการอ่า เขาเรียกว่าอะไร ทำคดีเกี่ยวกับกำนันนกด้วยนะครับและหลังจากภายนั้นมาหลังจากนั้นมา จากที่ทำคดีกำนันนกก็ต้องโอนย้ายคดีของกำนันนกเนี่ย ไปให้ทางสอบสวนกลาง ซึ่งบิ๊กโจ๊กก็ยังออกมาพูดเลยว่า อ่า มั่นใจในกระบวนการยุติธรรมไม่ว่าใครทำก็ จะให้ความเป็นธรรมหรือว่าจะอ่า ไปตรงไปตรงมานะบิ๊กโจ๊กตอนนั้นก็ยังยังออกมาพูดแบบนี้เลยว่า ใครทำก็เหมือนกันนะครับ พอผ่านมาไม่นานปุ๊บบิ๊กโจ๊กโดนบุกค้นบ้านนะครับบิ๊กโจ๊กก็ยังบอกว่าเอ้ยผม ไม่ได้เกี่ยวกับเขาไม่ได้ผิดว่าเอออะไรเงี้ยแต่ อ่าทางศาลออกมาบอกว่ามาสอบบ้านหลังเนี้ย มาบุกบุกบ้านหลังเนี้ยว่าเออ มีคนกระทำความผิดอยู่ ซึ่งก็เป็น ลูกน้องบิ๊กโจ๊กนะครับ แต่บิ๊กโจ๊กก็ไม่ได้เกี่ยวนะตอนนั้นไม่รู้นะครับ อ่ะเสร็จแล้วพอเวลามันผ่านไปนะครับ แล้วบิ๊กโจ๊กที่โดนคดีเนี่ยโดนเพราะอะไรนะครับ ออกหมายเรียกนะครับเอามา เอามาไว้ที่บ้านเอามาฝากไว้ที่บ้านแต่ว่าบิ๊กโจ๊กไม่ได้อยู่ในพื้นที่บิ๊กโจ๊กไปต่างจังหวัดนะ ไปต่างจังหวัดไปไปทำงานอ่ะพูดง่ายๆไปทำงาน ทีนี้มันกลายเป็นมองว่าเฮ้ยบิ๊กโจ๊กพยายามที่จะเลี่ยง ออกหมายเรียกหรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่ไหมผลสุดท้าย พอครั้งที่สามมาปุ๊บออกหมายจับเลย บิ๊กโจ๊กก็เลยต้อง มา มามอบเรียกว่ามามอบนะครับ หลังจากนั้นมาปุ๊บ พอมันเข้าเต็มข้อแล้วมันโดนเป็นคดีเป็นอะไรมาแล้ว บิ๊กโจ๊กก็เลยเนี่ย ไปติดอีตรงที่ว่า เขาออกหมายจับไงใช่ไหม เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเนี่ยทุกวันนี้ที่บิ๊กโจ๊กยังไม่ได้กลับเพราะอะไร แล้วก็ พอไปสอบอ่าวินัยร้ายแรงแล้วก็โดนให้ออกโดนไล่ออกจากราชการเนี่ยก็เพราะว่ามีคดี นะครับมีคดีว่า อ่าออกหมายเรียกแล้วไม่ยอมมาแล้วก็ออกหมายจับนี่มันก็เลยกลายเป็นด่างพร้อยตรงนี้นะครับและทางช่างทองเนี่ยที่ออกมาเนี่ย คือผมผมเข้าใจนะว่า อดีตตุลาการนะครับอดีตตุลาการศาลปกครอง เมื่อประมาณสักประมาณปีหกสอง หกสามเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะ อดีตตุลาการศาลปกครองเนี่ย ผมว่า คือเขาผ่านมาเขาก็น่าจะต้องเคยทำคดีทำอะไรมาเยอะนะใช่ไหมแล้วเขาออกมาพูดแบบเนี้ยนี่เนี่ยมันก็เลยกลายเป็น ประเด็นตรงที่ว่าบิ๊กโจ๊กก็เลยไปร้องศาลปกครองว่า ตุลาการเนี่ยนะครับ อ่าไม่เป็นกลาง นะครับ ไม่ดูข้อมูลไม่เป็นกลางนะครับเออนี่นี่อันนี้มันก็เลยเป็นแบบนี้อ่าอันเนี้ยต้องเข้าใจไว้ก่อนมันก็เลยกลายเป็นแบบนี้ไป ว่า ตุลาการไม่เป็นกลางนะ ก็เลยร้องศาลปกครองทีนี้มันก็เลยเรื่องมันก็เลยยังเงียบกันมาอยู่มันก็ยังไม่ได้มีอะไร เพิ่มเติมก็ยังเงียบกันมาอยู่นะครับอ่ะนะจนมาถึงทุกวันเนี้ยนะครับแล้วคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นว่ายังไงลองเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็พูดคุยกันนะครับ นะครับเรื่องพวกนี้คือมันเป็นเรื่องไม่ได้ไกลตัวมากเท่าไหร่มันเป็นเรื่องใกล้ตัวเพราะว่าหนึ่งคืออย่างบิ๊กโจ๊กเป็นระดับ พลตำรวจเอกนะครับแล้วก็เป็นรองผบตรด้วยนะครับแล้วก็ ดำรงตำแหน่ง มามากมายนะครับ พูดง่ายๆว่า จากที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยคือท่านก็ช่วยเหลือประชาชนมากมาย แล้วก็เป็นถึงยศใหญ่ๆสูงเนี่ยตรงนี้มันไม่ใช่เป็นเรื่องไกลตัว มันเป็นเรื่องใกล้ตัวมากนะครับ ซึ่ง ขนาดคนที่เขามียศถาบรรดาศักดิ์ยศใหญ่ แบบเนี่ยใช่ไหมอย่างบิ๊กโจ๊กเนี่ยก็คือยังโดนอย่างเป็นแบบนี้ได้ ซึ่งเราก็มามองมองกันว่าเรามาวิเคราะห์กันว่าเออ อย่างเราอ่ะเป็นประชาชนธรรมดาเราก็ต้องมีการแบบว่าเออศึกษาหาข้อมูลนะครับหรือรู้เกี่ยวกับเรื่องข้อกฎหมายต่างๆนะครับ เพราะว่า บางทีเนี่ยอย่างบิ๊กโจ๊กเนี่ยขนาดแน่นเรื่องกฎหมายเนี่ยก็ก็ยังก็ยังไม่รอดนะก็ยังยังโดนเลย ซึ่งถามว่าบิ๊กโจ๊กจะมีโอกาสได้กลับมาไหม นะครับ ผมว่า มีมีโอกาสได้กลับมาแน่ แต่ว่าเวลามันก็ผ่านไปเรื่อยๆ มันจะได้กลับมาตอนไหน อันนี้เราไม่ทราบนะครับ เพราะว่าอย่างทางช่างทองเนี่ยออกมาบิ๊กโจ๊กก็ถึงได้เอาข้อตรงเนี้ย ไปร้องว่า โอเคว่าทาง ตุลาการเนี่ยไม่เป็นกลางใช่ไหมนี่มันก็เป็นข้อข้อหนึ่งที่ที่ที่บิ๊กโจ๊กสามารถที่จะเล่นได้นะครับ ที่สามารถจะเล่นได้ เพราะมันก็ไม่มีข้อไหนแล้วที่จะมาเล่นได้ เพราะว่าก็เงียบอยู่มาตั้งนานนะครับ ที่ที่ที่เงียบอยู่มาตั้งนานนะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเลยพอมันเข้ากระบวนการข้อกฎหมายแล้ว มันขยับตัวยาก มันทำอะไรทำยาก มันไม่สามารถจะกลับไปทำได้เหมือนเก่าตอนที่เป็นรองผบตรหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วยุคนี้ด้วยเป็นยุคที่ว่าโซเชียลเข้ามาอะไรเข้ามานะครับ นะเออเข้ามาต่างๆนานา ทีนี้ บิ๊กโจ๊กจะมีโอกาสได้กลับมาไหม ในความรู้สึกผมนะ ผมว่า ห้าสิบ ห้าสิบ ถ้ามีก็ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ ก็ เอาเป็นว่า ถ้า คุณผู้ชมมีความคิดเห็นว่าไงก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย เดี๋ยววันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ